โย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 ทุกคน และคลิปนี้เราจะมาส่องไอดีคนดัง อี พี สองนั่นเองวู้ฮู้จะมีใครกันมั่ง ไปดูกันเลย คนแรกคนนี้เลยนะซันโซโอเวอร์โหลด นั่นก็คือพี่กบเลียนหลามนั่นเองนะทุกคน กบเลียนหลาม และอันนี้คือไอดีพี่กบ ผู้ติดเออคนรู้จัก ยี่สิบ คน ผู้ติดตาม สามหมื่นห้าพัน กำลังติดตาม สอง คน เดี๋ยว มีเพื่อนชิกกี้เอ็นเจด้วยนี่นะ นี่เขาร่วมเมื่อปีสองห้าห้าเก้าโหเล่นนานมาก วันที่ยี่สิบสี่เดือนเก้า สองห้าห้าเก้านะทุกคน เออ ก็เก้าปีอะต่อไปคนดังคนต่อไปนั่นก็คือพี่ชิกกี้ จากช่องชิกกี้เอ็นเจนั่นเองวู้ฮู้คนรู้จัก ยี่สิบเอ็ด คนหรือเพื่อน ยี่สิบเอ็ด คนนั่นเอง ผู้ติดตาม สองพันสี่ร้อย กำลังติดตาม ศูนย์ คน ประมาณนี้นะทุกคนสำหรับชิกกี้เอ็นเจเขาร่วมเมื่อสองปีที่แล้วว่าเขาร่วมปีเขาร่วมสองห้าหกหกนะทุกคนต่อไปคนนี้ก็คือชิกกี้เอ้ย เอ็นเจ นั่นเองออนไลน์อยู่ด้วยสำหรับพี่ เอ็น เจ เพื่อนสิบคน ผู้ติดตาม สองพันเจ็ดร้อย กำลังติดตามศูนย์คน เล่นเข้าร่วมเมื่อปีสองห้าหกหกเหมือนชิกกี้ อันนี้คนต่อไปนั่นก็คือ คือเจ็ดศูนย์สองต่อนั่นเอง หรือว่าต่อตอปิโดฮู้ฮู้ต่อตอปิโด ต่อตอปิโด เพื่อนสองร้อยสี่สิบเอ็ดคน ผู้ติดตามหายเยอะจังวะ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันคน กำลังติดตามห้าคน เข้าร่วมโอ้โหหกปี วันที่สิบเดือนสอง สองห้าหกสองนั่นเองสำหรับต่อตอปิโดนะ พี่ต่อตัวจริง เอ๊ะโห ยังโหดอ่ะ เข้ามาจอยทีมกันอะไรเนี่ย เขาก็แต่งตัวโหสไตล์วัยรุ่น Roblox โอ้โห อะไรนะ ใคร เอฟ ซี พี่ต่อยกมือขึ้นมาหน่อย ต่อไปคนนี้ขวัญใจเด็กๆ เด็กๆชอบมากขวัญใจเด็กๆเลยสำหรับคนนี้เป็นขวัญใจเด็กๆตั้งแต่ยุคบุกเบิก นั่นก็คือพี่แป้งซีบิงนั่นเองวู้ฮู้ ขวัญใจเด็กๆนะทุกคนนี่เลยชื่อตามนี้ขวัญใจเด็กๆพี่แป้งซีบิง เพื่อนสิบสองคน ผู้ติดตามสามหมื่นเจ็ดเอ้ยสามหมื่นเก้ากำลังติดตามหนึ่งคนชุดประมาณนี้โอ้โหรายการปรุงรายการโปรดกลุ่ม เข้าร่วมเมื่อสองห้าหกสองหกปีหกปีเลยนะทุกคนหกปีอ่ะหกปีแบบหัวปีอ่ะนี่แล้วก็นี่ก็คือเพื่อนชาวแก๊งของพี่แป้งซีสบิงนั่นเอง ไปกันต่อ คนนี้เป็นอีกหนึ่งคนขวัญใจเด็กๆอีกหนึ่งคนเลยนะทุกคน S เอ้ยผิดผิดผิด S A P A N N เอ้าผิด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 เอ่อ P A K R A เอ่อ H underscore M ปึ้ม คนนี้นั่นคือพี่นิวของเรานั่นเองนะฮู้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 พี่นิวของเรานั่นเองนี่นะ คนนี้เลย search ชื่อตามนี้เลย ถ้าอยากอะไรพี่นิววะเพื่อนห้าสิบห้าคน ผู้ติดตามเก้าหมื่นสี่พันคนโหเยอะมาก เยอะที่สุด เยอะมากๆกำลังติดตามสองคน อืม ติดตามเขามั่งอยากรู้อืม ติดตามคนนี้กับคนนี้อ๋อแต่พี่นิวนี่ผู้ติดตามเยอะมากเลยนะ โอ้โห เพื่อนห้าห้าคน สมาชิกในกลุ่ม โอ้โห เขาร่วมมาตั้งแต่วันที่สิบ วันที่เจ็ด สองห้าห้าเก้า โอ้โห เจ็ดเก้าปีอะเก้าปีได้นะ โห สุดมาก พี่นิว ประมาณนี้ โอ้โห แต่ยังไม่จบทุกคน ยังมีคนหนึ่งคนนี้เป็นยูทูบเบอร์เลยยูทูบเบอร์แบบโหด คนนี้โหดมากนะทุกคนเป็นยูทูบเบอร์ฝรั่งที่โหดสุดๆละ ใครไปดูเป็นคนไทยไม่ค่อยรู้จักนะทุกคนว่าเขาเป็นคนฝรั่งนะเอ้ยพี่โมโนโนเกะออน ไม่ใช่ดีเจจ่ายนะ นี่คนนี้คือดีเจจ่ายนะ แต่แต่แต่เราแต่ไม่ใช่ดีเจจ่าย เฮ้ยอามิน อามินเล่นพืชเวสเป็นหลอดอยู่ คนนั้นก็คือ ใครเอ่ย คลิกคาร์นั่นเอง คลิกคาร์ดของเราเพื่อน ห้าร้อยสามสิบแปด คน ผู้ติดตามสองล้านห้าแสนคนกำลังติดตาม ห้าสิบแปด คน แต่ผู้ติดตามเยอะจังวะสองล้านห้าแสนคน ชุดประมาณนี้ กลุ่มสมาชิกสองล้านคน เข้าร่วมเมื่อปี โอ้โห ก็สิบก็เก้าปี ก็เข้าร่วมวันที่สี่เดือนเจ็ดสองห้าห้าเก้านั่นเองสำหรับคลิกคาร์ดนะทุกคน โอ้ยคลิกคาร์ดเป็นเพื่อนดีเจจ่ายด้วยนะเนี่ย โหดมาก และสำหรับคลิปนี้ ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะทุกคนสำหรับคลิปนี้ see you see you เจอกันคลิปหน้า bye bye บุ้ม.